คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดด้วยตนเองค่ะ เครื่องนี้คือเครื่องวัดระดับออกซิเจน เพื่อให้ได้การวัดค่าที่ถูกต้องแม่นยำ ผู้ที่ทาเล็บต้องล้างเล็บให้เรียบร้อย และล้างมือให้สะอาดก่อนใช้งาน วิธีการใช้เครื่องคือ กดปุ่ม1ครั้งเพื่อเปิดเครื่อง และนำเครื่องหนีบที่นิ้วมือ หายใจเข้าลึกๆ แล้วรอสักพักนะคะ ค่าที่วัดได้ ตัวบนคือระดับออกซิเจนในเลือด มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่านี้ต้องมากกว่า 94% ขึ้นไป ส่วนตัวล่างคืออัตราการเต้นของหัวใจ ค่านี้ต้องวัดได้ไม่เกิน 100 หลังจากวัดออกซิเจนแล้ว ให้เราถ่ายรูป หรือจดค่าที่วัดได้ส่งทางกลุ่มไลน์หากวัดค่าได้ 94% หรือน้อยกว่า ให้ลองวัดใหม่อีกครั้ง หากผลที่วัดได้ผิดปกติจากที่กำหนด ให้ติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านทันที และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนำเครื่องออกจากนิ้ว และรอสักพัก เครื่องจะปิดอัตโนมัติโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ และอย่าลืมทำความสะอาดเครื่องหลังการใช้งานด้วยแอลกอฮอล์นะคะ วิธีการใช้เทอร์โมมิเตอร์หรือปรอทวัดไข้ด้วยตัวเอง นำเทอร์โมมิเตอร์หรือปรอทวัดไข้ออกจากปลอกสวมปรอท ก่อนวัดอุณหภูมิร่างกายควรทำความสะอาดปรอทวัดไข้ด้วยทุกครั้ง นำส่วนปลายของปรอทวัดไข้เสียบที่ใต้รักแร้ รอจนกว่ามีเสียงสัญญาณเตือนดัง นำปรอทออกมาอ่านค่าอุณหภูมิร่างกาย หากวัดไข้ได้ 38 องศาเซลเซียส ให้รับประทานยา เช็ดตัว รอประมาณ 30 นาที แล้ววัดใหม่อีกครั้ง หากไข้ไม่ลดลง ให้รีบติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้าน ในกรณีที่วัดไข้ได้ 39 องศาเซลเซียสขึ้นไป ให้รีบติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านทันที และอย่าลืมทำความสะอาดปรอทหลังการใช้งานด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ